นี่ค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้มาทำคลิปตั้งนานนะ วันนี้ Bupa Pha Theiyw จะพาไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่วัดไทยในเวลส์นะคะ วันนี้มีแดดนะ แต่ก็เย็นๆนะ แดดแต่ก็หนาวนะ ก็กำลังจะเดินทางไปวัดกัน วันนี้เราก็จะไปรำอีกแล้วนะคะรำงานสงกรานต์ค่ะ นางรำก็กำลังเดินทางไปกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะคะสาวๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ
กับอ้ายฮักเขาให้คุ้มที่น้องยอมเศร้าหลีกทางให้เขาแทนใจภาวนาให้เขา
นี่คือบรรยากาศข้างในวัดนะคะ พระก็กำลังทำพิธีกรรมช่วงเช้าอยู่ ผู้คนก็มาเยอะมากค่ะวันนี้
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาธิตังวิโสตะเย ต่อไปพระสงฆ์จะสวดมาติกา
พระอาจารย์กำลังเดินออกมาจากข้างในนะคะ เพื่อให้ญาติโยมได้ตักบาตรนะคะ อยู่ต่างแดนก็ยังได้ทำบุญอยู่นะคะ นี่คือเป็นโอกาสที่ทุกคนที่คนไทยในต่างแดนนะคะ ได้มาทำบุญวันสงกรานต์ค่ะ เราก็จัดทุกๆเทศกาลนะจริงๆแล้วอะนี่คืออีกหนึ่งงานที่เราก็จัดเป็นประจำทุกปีค่ะ เยอะมากค่ะ คนมาทำบุญวันนี้เยอะค่ะบรรยากาศสงกรานต์ที่เวลส์นะคะ ทุกคนก็ได้มาสรงน้ำพระตามประเพณีบ้านเรานะคะ วันนี้โชคดีมากเลย อากาศดีฝนไม่ตก มีแดดนะ แต่ก็เย็น แต่ก็พอทนได้อยู่ สงสารพระอาจารย์มากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอากาศก็เย็น แล้วก็ต้องรับน้ำส่งจากญาติโยมนะคะ คนก็มาร่วมงานเยอะมากค่ะวันนี้ก็มีการประกวดหนูน้อยสงกรานต์แล้วก็มีรำจากคณะนางรำนะคะ ซึ่งตัวเองแล้วก็เพื่อนๆเป็นคนมารำด้วยวันนี้ แล้วก็มีรำจากเพื่อนๆคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็มีตักบาตรประจำวันเกิดด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่วัดไทยในเวลส์นะคะบรรยากาศข้างนอกนะคะ ทุกคนกำลังรอใส่บาตรอยู่ข้างนอก คือคิวยาวมากค่ะโน่นเลยนะคะ ค่ะเรารอคิวใส่บาตรอยู่นะคะ
โอเคไม่เป็นไร
คนเยอะมากค่ะวันนี้ คนไทยมาทำบุญเยอะมาก มีโรงทานอยู่นะคะ ข้างล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะโรงทานอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวจะพามาดูกอเจดีย์ทราย สวยงาม นี่คือนางรำของเรานะคะ
โอ้โห อยู่ตรงกลางนางรำดีเลย
นี่แหละค่ะ งานสงกรานต์ที่เวลส์นะคะ เราจัดเร็วหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องให้ตรงกับวันอาทิตย์ เพราะว่าทุกคนว่างวันอาทิตย์นะคะ ที่จริงวันอาทิตย์หน้าเนาะวันที่ 13 14 15 แต่ว่าเราจัดก่อนค่ะ เพราะเอาฤกษ์สะดวกค่ะที่นี่ค่ะ ค่ะก็เป็นปีแรกนะคะที่เราได้จัดงานสงกรานต์ในวัด เพราะว่าทุกปีเราจะไปเช่าสถานที่ข้างนอกจัดงานสงกรานต์เพราะว่าวัดเก่าเราสถานที่คับแคบ ตอนนี้วัดได้ย้ายมาอยู่สถานที่ใหม่แล้วกว้างขวางขึ้น เราก็เลยจัดงานสงกรานต์ที่วัดได้ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี อากาศก็ดี ผู้คนมาทำบุญเยอะมาก แล้วก็ทำให้หายคิดถึงบ้านได้บ้างค่ะ เพราะว่าวันที่เรามาทำบุญคือวันที่เราได้มาเจอเพื่อน คนไทยได้มาเจอกันก็ดีใจ ได้พบปะพูดคุยกัน ก็พอให้หายคิดถึงบ้านนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตคนใกล้บ้านนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ